รถ SUV 7 ที่นั่ง ออปชั่นครบในงบ 600,000 และสำหรับ 2 คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปทั้งคู่มีให้เลือกถึง 2 สีมีอะไรดีบ้าง ไปดูพร้อมกันครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับเซลโฟกกอริลล่าคาร์กันอีกเช่นเคยนะครับในช่องทาง YouTube นั่นเองนะครับซึ่งของเราเนี่ยมีให้เลือก 3 ช่องทางด้วยกันนะครับสามารถกดติดตามได้นะครับด้านบนนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ Facebook หรือว่า TikTok นะครับขึ้นให้แล้วด้านบนนี้สามารถไปจอยกันได้นะครับเข้ามาเป็นส่วนร่วมของชาวกอริลล่าคาร์ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นข่าวสารพิเศษจากกอริลล่าคาร์นั่นเองนะครับและสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับผมมีมาแนะนำนะครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งขนาดกลาง ตัวนี้นะครับเป็น TOYOTA VELOZ 1.5 Premium ทั้งคู่ มาในปี 2022 และ 2023 ครับ ซึ่งตัวสีดำเป็นรถปี 2022 และตัวสีขาวเนี่ยเป็น 2023 ซึ่งทั้งคู่นี้นะครับราคาเปิดตัวเท่ากันครับ 875,000 บาทนะครับถามว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปครับทั้งคู่เลยนะครับแต่เขาจะมีตัวพิเศษออกมานะครับเป็น Veloz X Urban นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมือ 2 ค่อนข้างหายากพอสมควรเลยครับตอนนี้เราก็จะมีมาแค่ตัวพรีเมียมนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เขาเล่นกันและส่วนใหญ่ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับสำหรับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 875,000 บาท ส่วนตัวแล้วผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไหวที่งบต่อไปนะครับ อาจจะขยับเป็นตัว Toyota Fortuner ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นรุ่นท้ายใกล้เคียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 7 ที่นั่งนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมีเป็น Xpander ที่เป็นรุ่นเทียบเคียงกันนะครับ Xpander เนี่ยของผมก็จะมีเป็นรถ demo car ที่เห็นในโฆษณาของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว TikTok นะครับ Facebook เนี่ยก็โพสต์กันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยมีเป็น demo car นะครับจากป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับทั้ง 2 คันนี้นะครับมีอะไรดีบ้างนะครับทั้งปี 2022 และปี 2023 เนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกันเดะนะครับแล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ยเหมือนกันนะครับและสำหรับการรีวิวนะครับผมขอเพ่งเล็งไปที่ตัวสีดำแล้วกันครับเพราะว่าตัวสีดำเนี่ยมาเป็นของเดิมๆนะครับตัวสีขาวเนี่ยเขาจะมีตัวชุดแต่ง BM Sport เข้ามานะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยนะครับดูหล่อขึ้นแต่ของผมเนี่ยจะขอเป็นสีดำนะครับเป็นหลักเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะมาเดิมๆนะครับและออปชั่นฟังก์ชันรวมไปถึงหน้าตาดีไซน์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน part ถัดไปไปดูกันเลยครับ และเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับกับกระจังหน้าของเจ้าตัว TOYOTA VELOZ 1.5 Premium มีอะไรดีนะครับเอาเริ่มต้นกับไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นแบบ LED ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวหรือว่าไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่าให้มาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวออปชันของไฟ นะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าเขาดีไซน์ออกแบบมานะครับทำให้ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับดีไซน์ของ Toyota เนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าบางคนก็ชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะครับทำให้กระจังหน้าเนี่ยมันดูใหญ่บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับมันดูแบบสปอร์ตนะครับน่าใช้งานนะฮะตัวนี้เนี่ยกระจังหน้านะครับเขาจะไม่เน้นเรียบหรูนะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ glossy black นะครับสีดำลายหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามและในส่วนของการดีไซน์ตรงนี้นะครับเขาช่วยเพิ่มความระบายความร้อนด้วยนะครับถามว่าดีไหมดีครับระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับของตัวเครื่องเวลาเราวิ่งนานๆเนาะเขาเนี่ยเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Veloz รถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้าว่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแบบใกล้ชิดซินะครับตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับตัวกันชนเขานะครับเขาจะให้ลวดลายของตัวนี่มาด้วยนะครับเขาจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับออกแบบมาก็ค่อนข้างลงตัวมากนะครับในส่วนของตัวกล้องรอบคันเนี่ยนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับเขาจะมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยด้านล่างโลโก้ตรงนี้นะครับจัดมาให้ทำให้คันนี้เนี่ยนะครับใช้งานปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับและในส่วนของด้านหน้านะครับเขายังมีในส่วนของ Toyota กะระยะกันชนคันหน้าให้ด้วยนะครับที่ตรงนี้เห็นไหมนะครับเขาจะมีตรงนี้เวลาที่รถคันหน้าเบรกกระทันหันนะครับคันนี้เนี่ยจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีโดยหลักๆนะครับรวมๆของไอ้เจ้าตัว Toyota Veloz ตรงนี้นะครับก็ในส่วนของดีไซน์นะครับดูดุดันดูสปอร์ตนะครับบางคนก็บอกว่าเรียบหรูอันนี้แล้วแต่คนชอบในกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าของ Toyota Veloz 1.5 Premium เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับใน part ถัดไป และเรานะครับมาต่อกันกับด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะครับสำหรับ Toyota Veloz นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามองด้านข้างเนี่ยถือว่าดีไซน์ดูเรียบหรูสปอร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับเอาแบบด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไหลมาด้านหลังนะครับตัวนี้เนี่ยได้เป็นล้ออลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานขอบ 17 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างให้มาดีนะตัว Smart เนี่ยให้มาเพียงแค่ 16 นิ้วเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มา 17 เขาก็เดินทางได้ดีกว่าก่อถนนได้ดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้มันเพียงพอเลยนะครับต่อการใช้งานแล้วก็ถือว่าดีมากด้วยนะครับตรงนี้ถัดมานะครับในส่วนของหูกระจกนะครับตัวนี้ตรงกระจกนะครับมองข้างของเขาเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของตัวไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้มีมาให้นะครับแล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับสำหรับ blind spot จุดเตือนหมวดสายตานะครับในกรณีที่เราวิ่งรถไปนะครับรถมาด้านข้างไม่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับหรือจะเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายถ้าเกิดว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามมาเราจะเห็นตัว blind spot ส่องสว่างเตือนก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นความ safety ของเขาผมก็มองว่ามี option นี้ถือว่าดีมากเลยนะเวลาที่รถมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับรถใหญ่เนี่ยมันมองง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เขาตามมาเนี่ยอันเนี้ยเรามองยากนิดนึงนะครับก็ มี blind spot เข้ามาให้ด้วยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว roll bar มาให้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นราวหลังคานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้ง rack ได้ไหมแต่ผมว่าน่าจะติดตั้งได้เพราะว่าเขาจะมีตัวกรอบ ร่องรอยนะครับในการงัดแงะแกะเกานะครับแล้วก็เอาไปติดตั้งเพิ่มอันนี้ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับก็ไปติดตั้ง rack เนาะเขาเป็นสาย camping อย่างเงี้ยนะครับเอาไปติดตั้งเพิ่มได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับในส่วนของมือจับประตูนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับซึ่งในส่วนของตัวมือจับเนี่ยเขาจะมี smart key เข้ามาให้ด้วยนะครับเป็นการเปิดปิดแบบไม่ต้องกดกุญแจนะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บนะครับถ้าเกิดว่าเรามีกุญแจนะครับแต่ว่าอันเนี้ยกุญแจอยู่ในรถนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับเจ้าตัว TOYOTA VELOZ 1.5 Premium แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับกับด้านท้ายของตัวรถนั่นเอง และในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สุดสปอร์ตลงตัวอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับยาวประมาณ 8 เมตรนะครับตั้งแต่ด้านซ้ายยันด้านขวาของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับเขาจะแยกไฟมาเป็นแบบ 50-50 นะครับเขาก็แยกไฟมาเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับก็เวลาเราเปิดเนาะนะครับเขาก็จะแยกกันอย่างนี้เลยซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรถทรง 7 ที่นั่งนะครับก็นั่งได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้การเปิดปิดเนี่ยเป็นแบบโช้คอัพนะครับช่วยผ่อนแรงนะครับก็ถือว่าดีนะครับต่อการใช้งานไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าไม่เป็นไรเลยครับตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวโช้คอัพนะครับแล้วก็สำหรับความปลอดภัยนะครับตัวนี้เนี่ยให้เซ็นเซอร์มานะครับด้านท้ายเนี่ย2จุดด้วยกันนะครับแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยขณะถอยจอดมีมาให้จริงๆต้องบอกว่ากล้องรอบคันคันนี้มีนะครับไฟท้าย LED นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับไฟทับทิมมีมาให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยครับกับด้านในของตัวรถนั่นเอง และเรานะครับมาต่อกันกับด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าผมชอบด้านในของตัวรถมากนะครับเวลารีวิวนะครับเพราะว่ามันเปิดแอร์นะครับด้านในเนี่ยคือแบบแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้เปิดเพลงนะครับก็สำหรับ feeling แรกนะครับในส่วนของเอาเรื่องไหนก่อนดีอะไม่ว่าจะด้วยเรื่องดีไซน์ความหรูหราหรือ option การใช้งานอันนี้คือจบเลยนะครับไม่ว่าจะเอา feeling แรกก่อนนั่นคือการนั่งแล้วกันนะครับสำหรับการนั่งเนี่ยนะครับนั่งสบายมากๆเนื่องด้วยว่านะครับตัวเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาเป็น2 layer ครับเขาจะมีส่วนของตัวเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวรองรับสรีระของเราเนี่ยจะเป็นเบาะกำมะหยี่ทำให้คันนี้นะครับนั่งสบายมากถ้าในหมู่รถนะเท่าที่ผมแบบเคยไปนั่งมาเบาะกำมะหยี่เนี่ยนั่งสบายสุดไม่กักเก็บความร้อนนั่งนานไม่ปวดตูดนั่งนานเนี่ยนะครับเหงื่อไม่ไหลเนี่ยอันนี้คือข้อดีของเขานะครับในส่วนของจอนะครับเรือนไมล์เนี่ยนะครับเขาก็แสดงแบบดิจิตอลเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเลขไมล์เพียง 18,000 โลโอ้โหเนี่ยปี 22 นะสีดำนะครับปี 23 เนี่ยวิ่งอยู่ 2-3 หมื่นเองนะครับในส่วนของตัวจอนะครับเป็นจอแบบ touch screen ได้เชื่อมต่อไร้สายรองรับครับอันนี้สามารถทำได้แล้วก็ในส่วนของตัวจอเนี่ยสามารถใช้งานนะครับไม่ว่าจะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth และจอเนี่ยเขาให้มา 9 นิ้วท่านผู้ชมครับ จอเนี่ยให้มาใหญ่จุใจจริงๆนะครับ และในส่วนของตัวจอเนี่ยเป็นแบบไร้ขอบ เมื่อก่อนโทรศัพท์เป็นยังไงเมื่อก่อนโทรศัพท์เนี่ยมีขอบทุกวันนี้ไร้ขอบกันหมดแล้วจริงไหมนะฮะตอนนี้เขาก็อัปเกรดตามมาครับซีลจอยังไม่ทันได้แกะเลยใครที่ใช้เป็นคนแรกนะครับรบกวนไปแกะออกให้หน่อยนะฮะเห็นแล้วอยากจะแกะออกนะตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม hazard นะครับหรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยเขาก็เอามาให้แบบนี้ซึ่งซีลตัวเขาเนี่ยนะครับยังไม่ทันได้แกะเลยในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้เนี่ยปรับแบบออโต้นะครับหมุนปรับมือได้เช่นเดียวกันออโต้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถกดปุ่มได้เลยนะครับซึ่งถัดลงมาเขาก็จะมีตัว ปุ่มแสดงสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นpassenger นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกความ safety ความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย belt อะไรประมาณนี้คุณก็ต้องเสียบด้วยเพราะถ้าเกิดว่ารถเคลื่อนตัวแล้วนะครับคุณไม่เสียบสาย belt เขาก็จะร้องดังแอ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 งอันนี้ไม่ใช่หมานะครับอันนี้เป็นรถนะตัวในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งผมต้องแจ้งแบบนี้นิดนึงนะครับว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี paddle shift มาให้นะครับแต่เรายังสามารถปรับเกียร์ได้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเกียร์หรือว่าลดเกียร์เพราะตัวนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ CVT แล้วสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ที่หัวเกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านะฮะอันนี้พูดแบบเป็นวรรคแปลกๆเนาะนะฮะในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกออโต้โฮเนี่ยมีมาให้แล้วก็ด้านข้างๆเบรกออโต้โฮเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับอันนี้รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับของผมเนี่ยทำให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะฮะก็น่าเสียดายจริงๆเดี๋ยวเราไปต่อกันกับผู้โดยสารตอนหลังครับว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างและภายในด้านหลังเนี่ยจะกว้างหรือเปล่าไปชมครับ และเรานะครับมาต่อกันกับผู้โดยสารตอนที่ 2 กันต่อเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมเข้ามานั่งเอ๊ะทำไมพนักพิงหัวนะครับก็คือหมอนรองคอเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเหลือเกินนะฮะอันนี้feeling แรกเลยคือการปรับตรงนี้นะครับผมว่าค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับตัวหมอนรองคอก็สามารถปรับระดับได้นั่นเองครับตอนนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของการนั่งนะครับตัวนี้ได้มาเหมือนกับด้านหน้าเลยครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าคาทาร่านะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับมีมาให้นะครับตัวนี้เขาจะเป็นรถเนาะ7ที่นั่งตรงด้านกลางนะครับก็คือผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยสามารถนั่งได้สูงสุด3คนตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นั่งกัน3คนนะครับตัวนี้สามารถเอาลงมาได้ จะเป็นพนักพิงแขนนะครับให้มาตัวนี้ไม่ได้ในส่วนของตัววางแก้วน้ำนะครับเพราะว่าที่วางแก้วน้ำเนี่ยเขาให้มาตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมคิดว่าพอเพียงพอไหมนะครับต่อการใช้งานตรงนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าด้านข้างตัวรถอ่ะมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับมีมาให้ทั้ง2ฝั่งเลยซ้ายขวาตรงกลางให้มาอีก1นะครับรวมเป็น3ช่องผมก็มองว่ามันก็เพียงพออยู่นะครับต่อการใช้งานไม่ได้แบบวางเยอะแยะขนาดนั้นมากมายนะครับเต็มที่น้ำคนละแก้วนะครับพอแอร์แยกส่วนด้านหลังมีมาให้นะครับสำหรับตัวแอร์เนี่ยนะครับสามารถปรับแรงลมได้สูงสุด3ระดับนะครับจริงๆต้องบอกว่าปรับได้4ระดับอะไรครับแต่ว่าอันเนี้ยอันดับแรกอะคือปิดระดับ1 2 3นะครับปรับแรงลมได้3ระดับนะครับแต่หมุนได้4รอบนะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่2นะครับและเราไปพูดโปรโมชั่นด้านหน้ารถกันเลยครับไป และทั้งหมดนี้นะครับเรายังตรวจเช็ครับประกันโครงสร้างให้นะครับมากกว่า 344 จุดจากบริษัท Full Inspection Thailand นะครับรับรองได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อกรอไมล์อย่างแน่นอนครับ และสำหรับ 2 คันนี้นะครับยังเป็นรถปีใหม่สามารถขับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศครับฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไรอีกด้วย กับราคาเปิดตัวนะครับ 875,000 บาท แต่ถ้าคุณเข้ามาหาเรานะครับซื้อได้งบในราคาเพียง 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสามารถดาวน์เริ่มต้นเพียง 0%ผ่อนเพียง 10,000 นิดๆตลอดอายุสัญญาครับ สนใจสามารถทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้เลย หรือยกหูสายที่เบอร์ 0924478888 พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้ในวันนี้ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณครับ